สวัสดีครับนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับจะมานะครับเสนอนะครับแบบฝึกนะฮะเขียนอักษรภาษาขอมนะฮะหรืออักษรขอมนะครับ ในเล่มก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่เลยมีตัวประนะครับ เหมือนตอนเราสมัยเราเรียน นี่แบบนี้นะฮะ เพื่อให้ง่ายต่อการเขียนและจำนะครับ จำง่ายก็จะมีตัวหนังสือบอกนะครับ เป็นตัวนะฮะภาษาไทย นี่เลยนะครับ เป็นประมาณนี้นะฮะ ถ้าลูกศิษย์ท่านใดนะครับ หรือว่าผู้ติดตามนะครับท่านใดนะครับ สนใจอยากจะเรียนรู้ไว้เป็นพื้นฐานนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นพื้นฐานนะ เป็นพื้นฐานนะครับ ถ้าจะเรียนจริงจังนะครับ จะต้องเข้าหาครูบาอาจารย์นะครับ นะ ท่านที่เขารับสอนลูกศิษย์นะฮะ เพื่อไปตั้งขันครูเรียนนะครับ ให้ถูกต้องตามประเพณีนะครับ ของแต่ละสายวิชานั้นๆ นะฮะ นะ อันนี้เราเรียนรู้เป็นพื้นฐานไว้นะครับ ว่าตัวนี้เขียนอย่างนี้ ตัวนี้เขียนอย่างนี้นะครับ นะ เราเรียนรู้ไว้เป็นพื้นฐานนะฮะ เนี่ย มันจะเป็นเส้นปะ เราก็สามารถเขียนตามได้เลย เห็นไหมฮะ นะครับ กข ค ง อะไรประมาณนี้นะ นี่ก็ขอไข่นะฮะ นะครับ ภาษาขอมจะไม่มีตัวขอไข่นะ เป็นกะ กะ ขะ คะ ชะ งะ อะไรประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะบอกนะฮะ อ่ะ นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์อาจารย์ได้เลยนะครับ หรือว่าแอดเฟซมาก็ได้นะ แอดเฟซมาก็ได้นะครับ ชื่อเฟซอาจารย์ชื่อว่า กำนัน ยันต์ไทยนะครับ ชื่อเฟซนะครับ กำนัน ยันต์ไทยนะ สามารถติดต่อมาขอซื้อไปบูชากันได้ ซื้อไปหัดเขียนกันได้นะครับ นะฮะ เล่มละ 300 บาทนะครับ รวมส่ง EMS ให้นะฮะ มันก็เป็นพื้นฐานนะครับ อาจารย์ก็ขอค่าพิมพ์สักนิดนึงนะฮะ อ่ะ นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อนะครับ แอดเฟซหรือโทรมาที่เบอร์อาจารย์ก็ได้นะครับ โอเคครับผม